สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะ เราจะได้สบายสะดวกสบายนะ ใครชอบก็เข้าไปที่ไลน์ได้เลย เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะ สูตรห้อง ลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ ก็สูตรก็คือร้อยบนบวกสองเล่นปักสิบล่าง ก็คือกดล่างรูดหน้านะคะร้อยบนบวกสองนะ โปรแกรมจะให้มาอยู่ห้าตัว เอาห้าตัวนี้ไปเล่นปักสิบล่าง ก็จะอยู่ที่ห้าสิบตัว ถ้าเราลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาทนะคะ ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบลบต้นทุนแล้วห้าสิบกำไรสี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวทีนี้แล้วฟังคลิปไม่จบเดี๋ยวจะมีเทคนิคการตัดลดต้นทุนนะ อาจจะเหลือสักสามตัวหรือสองตัวนะคะ เราก็ต้องเช็คย้อนหลังดูนะคะเข้ายาวๆเลยตั้งแต่รอบที่ห้าจนถึงรอบที่เก้า สามรอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะคะ การลงทุนใครอยากรู้วิธีการลงทุน อยากรู้ step การลงทุน อยากอยากรู้การดูจังหวะนะคะ ก็ ทักไปที่ไลน์เข้าไปที่ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ก็เล่นปักสิบล่างยกตัวอย่างเช่นรอบที่เก้าเราจะเอารอบที่แปดมาคำนวณสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรม ส่วนคนที่มีโปรแกรมแล้วรอบที่แปดก็เอาตรงนี้มาลงทุนเลยนะคะ ส่วนคนไม่มีโปรแกรมร้อยบนบวกสองนะ รอบที่เก้าเอารอบที่แปดมาคำนวณร้อยบนก็คือสองบวกสองคือค่าคงที่สองบวกสองได้สี่นะ เพิ่มให้ได้ห้าจำนวนมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะ เดี๋ยวรับฟังคลิปไม่จบอาจจะมีเทคนิคการตัดลดต้นทุน รอบที่เก้าออกสาม ศูนย์ หก เจ็ด สาม ปักสิบล่างก็คือสิบล่างคือเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ต่อไปรอบที่สิบเอารอบที่เก้ามาคำนวณสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรม แต่ถ้าคนมีโปรแกรมแล้วเอาตรงนี้ไปลงทุนเลยนะคะการคำนวณก็คือร้อยบนก็คือสาม บวกค่าคงที่คือสอง สามบวกสองได้ห้านะเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนมีห้า หก เจ็ด แปด เก้ารอลุ้นรอบที่สิบนะคะ ใกล้เปลี่ยนสูตรแล้วนะ ใกล้เปลี่ยนสูตรใกล้ช่วงที่จะเปลี่ยนสูตรแล้ว ก็ระวังให้ดีนะคะ การลงทุนก็ก็ต้องระวังการลงทุนด้วยนะ มีเข้าไม่หลุดนะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการลดต้นทุนตัดตัดตัวที่เราจะลงทุนออกนะคะวิธีการเช็คคือเช็คอย่างน้อยสามรอบนะ เอารอบที่ หก เจ็ด แปด เราจะลงทุนรอบที่เก้านะคะ เราจะลงทุนรอบที่เก้าเราเช็คมาเลยสี่รอบก็ได้ตั้งแต่รอบที่ห้าก็ได้เนาะ ปักสิบล่างนะคะ รอบที่ห้าปักสิบล่างก็คือเลขแปดทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่หกปักสิบล่างคือเลขเจ็ดทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่เจ็ดปักสิบล่างคือเลขห้าทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่ รอบที่แปดนะคะ รอบที่แปดปักสิบล่างก็คือเลขห้าทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราจะลงทุนรอบที่เก้าโดยวิธีการตัดลดต้นทุนนะ เราจะ save ต้นทุนของเรา ที่เราเช็คมาตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้นนะคะ ตำแหน่งที่สองไม่เข้าตัดตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สามไม่เข้า ตัดตำแหน่งที่สามนะคะ ตำแหน่งที่สี่เข้านะ รอบที่เจ็ดก็เข้าเราก็เลยไม่ตัด รอบที่ ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งสุดท้ายไม่เข้าตัดแปลว่าเหลืออยู่สองตัวคือตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขสี่นะคะรอบที่เก้านะแล้วก็ตำแหน่งที่สามคือเลขเจ็ดเหลืออยู่สองตัวนะคะเอาสองตัวไปเล่นปักสิบล่างก็คือกดล่างรูดหน้าก็จะอยู่ที่ยี่สิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนยี่สิบบาทนะคะยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบต้นทุนยี่สิบกำไรเจ็ดสิบบาทนะคะกำไรเยอะเลยนะคะกำไรเยอะเลยก็รอบที่เก้าออกสามศูนย์หกเจ็ดสามเจ็ดเข้านะคะเราก็ได้ใช้ทุนแค่ยี่สิบบาทเองนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ